คณะกรรมการและสมาชิกสมาคมธุรกิจบ้านจัดสรร บริจาคห้องป้องกันเชื้อความดันลบ และชุด PPE ให้แก่โรงพยาบาลอบจ.ภูเก็ต เมื่อวันที่ 1 มิถุนายน 2563 เวลา 9 นาฬิกา นางสาวปริตา ทิพย์กองลาด ผู้อำนวยการโรงพยาบาลอบจ.ภูเก็ต ได้เป็นตัวแทนรับมอบห้องป้องกันเชื้อความดันลบ และชุด PPE จากบริษัทศุภาลัย จำกัด(มหาชน) ในฐานะตัวแทนจากสมาคมธุรกิจบ้านจัดสรร เพื่อเป็นการเสริมอาวุธชิ้นสำคัญในการสู้ภัยโควิด -19 และเป็นการเพิ่มศักยภาพให้กับโรงพยาบาลอบจ.ภูเก็ต ให้มีความสามารถในการรองรับผู้ป่วยโควิด -19 และผู้ป่วยโรคร้ายแรงอื่นๆได้
วันนี้เป็นตัวแทนของคณะกรรมการและสมาชิกสมาคมธุรกิจบ้านจัดสรรค่ะ มาบริจาคห้องป้องกันเชื้อความดันลบนะคะ และชุด PPE ให้กับโรงพยาบาลองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตค่ะ ในนามตัวแทนของบริษัทสบายจำกัดมหาชน โดยคุณอาทิตย์พีชนนท์ การดา Smile of Living และบริษัทสยามโซล่าจำกัด บ้านพิสารภูมิใจนิเวศ ร่วมสนับสนุนในการบริจาคครั้งนี้นะคะ
นี่คือตู้ ความดันลบนะครับ ซึ่งได้รับการบริจาคจากคณะกรรมการและสมาชิกสมาคมธุรกิจบ้านจัดสรรนะครับ ซึ่งตัวตู้ความดันลบ หรือห้องความดันลบเนี่ยเป็นแบบห้องที่มันสามารถเคลื่อนย้ายได้นะครับ แล้วก็ข้อดีของห้องนี้ก็คือว่าในกรณีของคนไข้ที่ต้องใส่เครื่องช่วยใส่ท่อช่วยหายใจเนี่ย ในขณะที่เรายังไม่มีห้องความดันลบเนี่ยมันจะมีความเสี่ยงมากกับบุคลากรทางการแพทย์แล้วก็กับคนไข้อื่นๆ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าคนไข้ที่มีระบบทางเดินหายใจล้มเหลวเนี่ยเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดกรณีอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเราสามารถที่จะเอาคนไข้เข้ามาอยู่ในห้องความดันลบ แล้วก็ทำการช่วยชีวิต หรือว่าทำการใส่ท่อช่วยหายใจได้ลดความเสี่ยงจาก กับบุคลากรทางการแพทย์นะครับ โดยลักษณะของตู้นี้เนี่ยจะมีทางเข้าออกทางเดียวนะครับ แล้วก็ทิศทางเนี่ยจะมีการดูดอากาศออกไปผ่านไส้กรองนะครับ ผ่านไส้กรองทางด้านหลังของเครื่องนะครับ ออกไป เพราะฉะนั้นเนี่ยในห้องนี้จะเป็นห้องที่มันมีความดันเป็นลบอยู่ตลอดเวลา ก็คือจะมีอากาศเข้าตลอดเวลา จะไม่มีอากาศภายในที่ปนเปื้อนเชื้อโรคเนี่ยรั่วไหลออกมาเลย หรืออากาศที่ปนเปื้อนนี่ก็จะถูกกรองผ่านไส้กรองออกไปข้างนอกนะครับ นี่มันก็จะเป็นใช้ในการใช้ประโยชน์ในการช่วยชีวิตคนไข้ที่เราไม่ทราบสาเหตุ หรือว่าไม่ทราบที่มาว่าคนไข้เนี่ยมีการติดเชื้อมาก่อนหรือเปล่า หรือว่าใช้ในการช่วยใส่ท่อหายใจคนไข้นะครับ เพราะว่าห้องนี้เนี่ยมีการออกแบบให้มีสามารถใส่ถุงมือใส่ถุงมือจากข้างนอกเข้าไปช่วยได้ อย่างเช่นว่าจะใส่ท่อช่วยหายใจหรือว่าทำหัตถการอื่นๆกับคนไข้เนี่ยผู้ใส่หรือว่าผู้ทำหัตถการเนี่ยไม่จำเป็นต้องอยู่ในห้องนะครับ สามารถ ยื่นมือจากข้างนอกเข้าไปทำได้เลยนะครับ แล้วก็ลักษณะของตำแหน่งของความกว้างของห้องแล้วก็ตำแหน่งของห้องเนี่ย มันจะพอดีสำหรับการเอาคนไข้เข้าไปอยู่นะครับ